และตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังแชทชาโชว์ของเราค่ะที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะก็ได้ต้อนรับนะคะคู่แฝดที่สุดฮอตมากๆเลยทีเดียวนะคะโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดังเพลงเขาฮิตมาตั้งแต่สมัยเราเด็กๆนะคะ <laughs> ต้องใช้คำนี้น้ำตาบักเตี้ยนี่ฮิตมากๆเลยทีเดียวนะคะสวัสดีพี่โอเอค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอครับเอครับคู่แฝดโอเอครับ
ะ นี่ โอ้โหนะคะเสียงหล่อมากเลยค่ะ
ครับ
นะคะจากน้ำตาบักเตี้ยจนมาถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
21 ปีครับ
โอ้โหนะคะยาวนานมากๆเลยกับเส้น
ครับ
ครับผม
ทางการเป็นศิลปินของทั้งคู่นะคะ
ครับ
ครับผม
เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมานี่หลายยุคมากใช่ไหมคะ
ต้องขอบคุณแฟนเพลงที่ยัง support
ค่ะ
คู่แฝดโอเอนะไม่ว่าจะคู่แฝดโอเอจะไปที่ไหนนะก็เป็นกำลังใจให้คู่แฝดโอเอตลอด แล้วยุคนี้เป็นยุคโซเชียลด้วยนะครับแฟนเพลงก็ให้การตอบรับดีเนี่ย
ค่ะ
ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่ชื่นชอบงานเพลงนะครับรวมไปถึงขอกันเข้ามาทาง ช่องทาง 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับ
อ๋อตลอดเลยทุกช่วงดีเจเลยนะคะ
ใช่ครับ ทำให้ หลายๆผลงานเพลงของคู่แฝดเอติดชาร์ต
อาอีสานเมืองม่วนนะคะซึ่งเป็นเพลงที่พี่คู่แฝดโอเอนี่คือร้องแล้วก็มีศิลปินในค่ายด้วย
นะครับขอบคุณมากเลย ครับ
ครับผม
ครับผม
นะคะอีก3สาวมาร้องด้วยกันทั้งหมด 5คนเลย
ใช่ครับผม ครับ
ครับ
นะคะอีสานเมืองม่วนเนาะเพลงนี้นี่เป็นงานเขียนของอาจารย์ท่านใดอะคะ
เป็นปากกาของอาจารย์สุดโก้เจรนัยครับ
อ๋อเล่าเรื่องราวเป็นแบบพาไปเที่ยวของดีของเด็ดของทางภาคอีสานใช่ไหมคะ
นำเสนอในความเป็นวัฒนธรรม
คือ และประเพณีของอีสานครับ
อ๋อประเพณีนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างคะพี่
ครับ ของดีเนี่ย ประจำจังหวัดเนี่ยมีทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับของดีแต่ในฐานะที่เราเป็นคนอีสานนะเราก็อยากนำเสนอในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะครับให้คนทั้งโลกได้รู้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยนะครับ
อืม
ถ้าอยากจะไปเที่ยวบุญใหญ่บุญพเวทเนี่ยต้องไปไหน
ค่ะ
ร้อยเอ็ด
อา
นะครับจะไปงานไหมต้องไป
ขอนแก่น
ค่ะ
เราจะไป งาน ไหลเรือไฟ
นครพนม
นี่
งาน แห่เทียน
แห่เทียนคืออุบลราชธานี
อุบล อา
แห่ปราสาทผึ้ง
ก็คือจังหวัดสกลนคร
นี
ผีตาโขน
่
จังหวัดเลย
<chuckles>
เนี่ยครับ
เออ
บังไฟโก
ค่ะ ค่ะ
ยโสธร
แน่และอีกหลายจังหวัดนะครับที่มีของดีนะครับแต่นี่เราเลือกมา
โอ้โฮ ค่ะ
ไม่ครบทั้ง20จังหวัดนะครับถ้าจะเอ่ยถึง20จังหวัด3วันน่าจะไม่จบ
ค่ะ เออ <laughs> ก็เลยรวมมาทั้งหมดประมาณ9 จังหวัด
ครับ
เก้า
นะคะ
ครับผม
จังหวัดครับ
ที่มารวมอยู่ในเพลงอีสานเมืองม่วน
ครับ
ครับ
ที่แฟนๆชาว90เนี่ยได้ฟังกันไปแล้วก็ติดชาร์ตของ90ลูกทุ่งรักไทยด้วยรวมถึง MV เพลงนี้สวยงามมากๆเลยนะคะไปถ่ายทำที่ไหนกันแล้วก็อยากให้เล่าบรรยากาศนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้
ครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเสี่ยแม็กนะครับที่เปิด
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบันดุงเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมย้อนยุคนะครับแล้วก็ส่วนตัวรู้จักกับเสี่ยแม็กนะครับก็ขออนุความอนุเคราะห์จากเสี่ยแม็กเสี่ยแม็กก็ดูแลอย่างดีไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆที่อยากจะถ่ายทำตรงไหนเชิญให้เต็มที่นะครับดูแล support ทีมงานไปอย่างดีเราก็คุยกับน้องๆในทีมงานว่าเราจะจัดเซตยังไงนะครับเราเห็นประตูทางเข้าอุ้ยอลังการมากเลย
ค่ะ อื ม ค่ะ
หาเกวียนนะครับหาตุงนะครับที่เป็น เอกลักษณ์ของคนอีสานนะครับ แล้วก็เสี่ยแม็กกับ ทีมงานก็ช่วยเข็นกงเข็นเกวียนซึ่งน่ารักมากนะครับขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆทำให้
ค่ะ
MV เนี่ย เป็น
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบแล้วออกภาพไม่สวยงามรวมไปถึง
สมบูรณ์แล้วก็สวยงามด้วย อ๋อ
เต็นท์มังกรนะครับเสี่ยเล่ที่
ค่ะ
มอบ budget ให้
ในการถ่ายทำวิดีโอ
หนึ่งก้อนในการทำ
อื
วิดีโอนะครับ
มนะคะซึ่งออกมาแล้วก็แบบแฟนๆชื่นชอบด้วยกับเพลงนี้เป็นเพลงที่มีแบบภาษาที่สวยงามมากจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ที่
ครับ
28 เมษายนนะคะคู่แฝดโอเอแล้วก็น้องๆศิลปินอีก3คนเนี่ยจะไปโชว์เพลงนี้บนเวทีลูกทุ่งสแควร์ด้วย
ครับ ครับผม
นะคะรับรองว่าม่วนแน่นอนเลย
ครับแน่นอนครับ
ครับ
ครับผม
นะคะแล้วก็เสื้อผ้านี่จะแต่งไปเป็นในสไตล์ไหนคะ
ก็ ใน
คิดไว้คิดไว้
ชุดใน MV เลยครับ
ในคอนเซ
ชุด
อ๋อ
ปต์เลย
คอนเซปต์ MV เลยครับ
อ๋อค่ะ
ว่าเราอยากจะนำเสนอความเป็นอีสานนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเพลงหรือการแต่งกาย
ค่ะ ค่ะ
นะที่เป็นเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของคนอีสานนะครับให้ทุกคนหรือชาวโลกได้รับรู้
อืม ค่ะนะคะ
นี่คือวัฒนธรรมจริงๆ
อาก็ไป
อีสานทะลุกรุง
นี่นะใจกลางกรุงที่เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือ
ครับ
28 เมษายนนี้ได้เจอคู่แฝดโอเอแล้วก็น้องๆอีก3ท่านก็มีเพลงทั้ง3ท่านเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับผม
ก็จะมีน้องเก๋กรกฎนะคะเพลงที่ชื่อว่า
ครับ บ่ฮักอย่าทักมา
บ่ฮักอย่าทัก
อาแล้วก็มีบิว
มนต์วิชา
บิวมนวิชา
ค่ะ
ยอมโง่
ค่ะแล้วก็อีก
น้องหญิงณัฐพัฒน์
ค่ะ
งานเพลงที่มีชื่อว่า
สาวรถ แห่แพ้รัก
อ๋อทั้ง3คนเนี่ยเดี๋ยวไปโชว์บนเวที
ครับผม
ทั้ง3คนเลยคือสวย
ครับผม
แน่นอนเลยทีเดียวนะคะรวมเป็น5คนนี่แบบโอ้โฮจัดหนักจัดเต็มที่ลูกทุ่งสแควร์ของเราด้วยนะคะนอกจากอีสานเมืองม่วนแล้วเนี่ยพี่คู่แฝดโอเอเนี่ยก็มีเพลงที่แบบร้องคู่กันด้วย
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ครับผม
นะคะเป็นการแบบปิด project นี้ project ที่ว่านี่คือ project ที่ชื่อว่า
หมอรำรินไหว
หมอลำรินไหว
โอ้โฮแปลว่าปีนี้คือมันม่วนแน่นอน
ครับนำผลงานเพลงที่ม่วนๆสนุกจังหวะสนุกสนานนะครับในรูปแบบของหมอลำมาเสิร์ฟให้แฟนเพลงได้มีความสุข
นะคะ
แล้วก็ม่วนไปกับจังหวะของ
ค่ะ อ
เพลงนั้นๆของคู่แฝดครับ
ื มนะคะ ชื่อเพลงอะไรคะพี่
เลือกเขาสละ
นี่ต้องร้องให้ฟังสักนิดหนึ่งแล้วล่ะเลือกเขาศาลาเนี่ย
เลือกเขาสละ
เลือกเอาคนดีๆให้เป็นดังที่ใจน้องต้องการ อย่างอายมันอันธพาลเบาเทบานบ่ต้องมาสน อย่างดีก็มีแค่ใจซอยยังบ่ได้ดอกเด้อหน้ามนบ่ต้องคิดมารู้ตนคนสับปะดนที่ฮักเดียวใจเดีย
แน
โอ
ว
่ดีไซน์
้
บวกกับจังหวะแล้วก็ท่วงทำนอง
ค่ะ
เอาจังหวะอินตราเดียเข้ามาผสม
อ๋อมาสมกับหมอลำด้วย
ครับผม
ครับ
โอ้โฮทำให้แบบว่าคึกคักมันม่วนอย่างแน่นอนนะคะซึ่งคู่แฝดโอเอเนี่ยปีนี้คือลุกเต็มที่ปล่อยเต็มที่
ครับผม ลุกเต็มที่ปล่อยเต็มที่ครับ
ครับ
นะคะฐานบัญชาการนี่อยู่ที่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อุดรธานีครับ
อ๋ออุดรธานีแต่ว่าเดี๋ยวบุกกรุงแน่นอนนะคะ
ครับผม
28 เมษายนนี้บุกกรุงครับ
เออต้องฝากไปให้กำลังใจกันเยอะๆได้เลยนะคะนอกจากนั้นค่ะปีนี้เนี่ยไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะมีอะไรพิเศษๆบ้างเห็นว่าวางแผนไปถึงปีหน้าเลยเหรอคะ
ครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขทุกท่านที่ได้
ฟังผลงานเพลงของเราอยากมีความสุขคือเพลงของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเป็นแนวหมอลำ
ค่ะ
ครับ
มันจะมีอินดี้ด้วย มีสตริงแอบมานิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คืออยากให้ทุกคนได้ฟังเพลง ที่คู่แฝดโอเอนำเสนอได้ครบรสนะครับไม่ว่าจะเป็นในแนวเพลงไหนที่โอเออยากจะนำเสนอไม่ใช่ว่า
ค่ะ
อุ้ยโอเอคือร้องเพลงหมดนั้นคือพี่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เห็นมุมมองในการนำเสนอ
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าเราเก่งในทุกด้านแต่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้ทุกรสทุกอารมณ์
อ๋อ
ทุกเพศทุกวัย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
มันเป็นการเตรียมการไว้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เรามี
อืม ค่ะ
plan วางไว้นะครับไม่ต่ำกว่า10เพลง
โอ้โฮค่ะ
อย่างสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี
หนึ่งอัลบั้ม
อัลบั้มหนึ่ง12 เพลง
มี 12เพลงใช
12เพลงแล้ว
่
แล้วก็มาเป็น 10
ก็ มาเปลี่ยนมายุคนึงก็จะเหลือ10เปลี่ยนมายุคนึงก็จะเหลือ2 เปลี่ยนมายุคนี้ก็จะเป็นซิงเกิล
อา เพลงเดียวเพลงเดียวค่ะ
เพลงเดียวนะครับแล้วก็เราก็จะเอาตรงนั้นมาเป็นเกณฑ์ว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ย12เพลงปีหนึ่งนะครับ
ปีหนึ่งจะมีอัลบั้มหนึ่ง
อ๋อ
แต่เราจะปล่อยเนี่ยในระหว่าง
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเราจะปล่อย OA บ้างตัดสลับน้องๆในค่ายบ้างนักร้องใหม่บ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี cover recover บ้างอย่างเงี้ยครับ
อื
เพื่อให้แฟนๆได้มีความสนุก
ม ค่ะ
ต่อเนื่อง
ตลอดทั้งปี
ครับผม
คิดถึงไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์นี่นะคะชื่อ
คิดถึงเรา
นี่ชื่อนี้มาจากไหนคะที่มาที่ไปของไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยค่ะ
<laughs> ชื่อ อาจารย์
พระอาจารย์ตั้งให้
พระอาจารย์นิพพานสุจิโตซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าอาจสามารถตอนนี้ท่านได้
อ๋อ
ละสังขารไปแล้ว
ละสังขารดับขันธ์นิพพานไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ให้ชื่อนี้ไว้ว่าไรวินไรนี่เป็นภาษาบาลี
ค่ะ
วินเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งแปลความหมายได้ว่า ผู้ชนะด้วยปัญญา
โอ้โฮสุดยอดมาก
ครับ
ครับซึ่งมันตรงกับว่าเอ้ยถ้าเรามีมานะ
นะคะ ค่ะ
นะครับแล้วก็บวกกับการเรียนรู้ศึกษาข้อมูลเราจะมีปัญญาถ้ามีปัญญาแล้วเราสามารถที่แก้ไขปัญหาได้ในทุกจุดหรือหลายๆอย่างนะครับ
อืม ค่ะสุดยอดมากแล้วพอไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์มันก็ผวนมาเป็นรินไวได้ด้วยเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะคะ <chuckles> กับความมันความม่วนของเพลงจากค่ายนี้นะคะ
ประมาณ ครับ ครับผมครับผม ครับ ครับผม
งานจ้งงานจ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะของทางไรวินเองเนี่ย
ตอนนี้ก็
ก็หลังโควิดนะครับก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้
อื
ก็อยากจะให้คุณแฟดเวแต่ราคานะครับก็ต้องบอกว่านะครับสมน้ำสมเนื้อ
ม ค่ะ ค่ะ
กับเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับไม่ได้แพงมากไม่ได้ถูกมาก เราอยู่ได้เจ้าภาพไปไหวเราไปให้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเต็มที่ทุกงานอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไปทุกที่ด้วย
เต็มที่ทุกงานครับผม ครับ
นะคะงานบุญงานบวชขึ้นบ้านใหม่ฉลองอะไรโอเอจัดให้
ทุก
ทั้ง
รับรอง
อย่างครับ
งานในงานนอกไปครับผมล่าสุดก็เพิ่งกลับจากอเมริกา
ม่วน ได้หมดอ๋อ ค่ะ
นะครับได้รับแรงเชียร์แรงใจกับแฟนเพลงในที่อเมริกา
ค่ะ
หลายๆรัฐก็โอเคครับ
โอ้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะงานจ้างเจ้าภาพฟังอยู่นะคะ90ลูกทุ่งรักไทยของเราสามารถที่จะจ้างงานคู่แฝดโอเอได้แล้วก็ศิลปินในค่ายรับรองความม่วนนะคะติดต่องานได้ที่ไหนแล้วก็พวก
ครับ ครับ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะติดต่อได้ที่ไหนบ้างอะคะ
เอา บอกไป
ทักไปทางเพจคู่แฝดโอเอก็ได้หรือว่าเพจไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์รวมไปถึงเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ
0965169632 0965169632 ห่รือถ้าใครจดไม่ทันแชทมาทาง90ลูกทุ่งรักไทยก็ได้นะค้รับผม
นี ได นะคะ โทรได้แชทได้แต่ว่าอย่ายืมเงินนะคะขอร้อง <laughs> จ้างงานได้แต่ห้ามยืมเงินนะไม่คุยเรื่องเงิน
ครับ <laughs> ครับผมครับผม ครับ ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปสนุกด้วยกันที่ลูกทุ่งสแควร์ของเรานะคะก่อนจะลากันไปค่ะคู่แฝดโอเอค่ะอยากจะฟังอีสานเมืองม่วนแบบว่าม่วนๆโจ๊ะๆกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม เอาท่อน
นะคะ
ท่องเที่ยวด้วยกัน
สุดท้ายที่ร้องพร้อมๆกันนะครับ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
3 2 1
มาเด้อเฮามาม่วนขอเชิญชวนน้องและพี่สืบสานประเพณีของดีๆเฮาพื้นบ้านจันลงและคงไว้อีกต่อไปชั่วกับการให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หมองมวลเมืองอีสาน มีแต่หมองมวล
เย้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน28เมษายนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ